สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าเมืองนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดยะลานะครับ วันนี้ผมจะขับแกร็บสักแปดชั่วโมงนะครับ คอยดูนะครับว่าผมจะได้เงินสักกี่บาทกันครับ รับออเดอร์ยังไง รับอาหารยังไง ไปส่งอาหารให้ลูกค้ายังไง ต้องรับเงินสดยังไง แบบไหนที่ไม่ต้องรับเงินสดนะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ สองศูนย์สองสอง นี้นะครับ ได้กี่งานแล้วครับ
เก้าครับสิบเก้า
โอ้
ของพี่อ่ะ
เท่ากันเลย
เฮีย แตกหลุมสามแล้วแหละ
ยังไม่ถึงเกือบแล้วอีกห้าเพชร
ไอ้ยะ
หลุมสามยัง
ผมยังอีกหลายเพชรเลยไหม
ไป สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีรับงาน Grabfood นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้งานผมก็เด้งเข้ามาแล้วนะครับ ผมกดแตะรับงานก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ผมรับงานออโต้นะครับ นี่ตอนนี้ผมแตะรับงานมาแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกค้าจ่ายด้วย GrabPay นะครับ GrabPay นี่จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะ แบบนี้เราไม่ต้องรับเงินจากลูกค้านะครับ พอเราแตะรับงานแล้วเราก็แชทหาลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าที่น่ารักยืนยันออเดอร์ที่สั่งนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการ Grabfood นะครับ อย่าลืมให้คะแนนห้าดาวด้วยนะครับ ทีนี้เราก็กดไปที่ร้านอาหารนะครับ มุมมุมบนขวามือนะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ กดแล้วมันก็จะลิงก์ไปที่แอป Google Map นะครับ นี่จะเข้า Google Map นะครับ แล้วก็เริ่มต้นนะครับ ทีนี้เราก็ขับไปที่ร้านอาหารนะครับ เราก็ซูมดูนะครับ ร้านอาหาร อยู่แถวแถววิทยาลัยเทคนิคยะลานะครับ เราก็ขับไปนะครับ ตอนนี้เราก็ขับไปตามหมุดนะครับ เดี๋ยวผมสลับกล้องเป็นกล้องหน้าให้ดูบรรยากาศด้านหน้านะครับ ตอนนี้ผมก็สลับกล้องมาด้านหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ไปแจ้งออเดอร์ที่ร้านค้านะครับ เราก็กดว่าฉันถึงร้านอาหารแล้วนะครับ แล้วกดว่าร้านเริ่มเตรียมคำสั่งซื้อก่อนที่ฉันจะถึงนะครับ เราก็ไปแจ้ง ออเดอร์ให้ลูกค้านะครับ จะแจ้งเป็น จี เอฟ นะครับ นี่ จี เอฟ สองเก้าสองนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อาหารแล้วนะครับ แล้วก็กด ทำรายการต่อนะครับ ถ่ายรูปกับใบเสร็จนะครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับ บันทึก ร้านเตรียมเสร็จแล้วนะครับ ตรวจสอบรายการแล้วนะครับ ใช่ได้รับแล้วนะครับ นี่ ทีนี้เราก็กดที่มุมบนขวามือเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะไปส่งที่บ้านลูกค้า เพื่อจะไปที่แมปบ้านลูกค้านะครับ นี่ ตอนนี้ก็ลิงก์มาที่ แมปแล้วนะครับ เราก็กดเริ่มต้นนะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพิพิธภักดี
ตอนนี้เราก็ ไปที่บ้านลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ เลี้ยวขวา รถเยอะมากเลยนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์ อีก แปดร้อย เมตร แล้วเลี้ยวขวา
ลูกค้าเราอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นี่แน่นอนโทรหาลูกค้าก่อนครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
พอเรามาถึงจุดหมายแล้วนะครับเรามาถึงหมุดแล้วนะครับนี่เราถึงหมุดแล้วนะครับเราก็โทรหาลูกค้านะครับเรากดว่าฉันมาถึงแล้วนะครับฉันมาถึงแล้วกดโทรหาลูกค้าแบบนี้จะโทรด้วยระบบโทรฟรีของ Grab นะครับลูกค้าไม่รับสายเราไปฝากที่เคาน์เตอร์ดีกว่านะครับแล้วก็ส่งรูปแชทหาลูกค้านะครับแล้วเรากดจบงานได้เลยนะครับเพราะว่าลูกค้าจ่ายด้วย GrabPay แล้วนะครับจัดส่งอาหารเลยนะครับรอบนี้เราก็ได้อีกยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวเราไปส่งที่เคาน์เตอร์ก่อนครับ
Two thousand years later.
ออฟไลน์ก่อนครับนะครับออฟไลน์ก่อนครับเออเราออฟไลน์แล้วนะครับตอนนี้เราหยุดงานแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ทั้งหมดสามสิบรายการนะครับวันนี้ผมได้ทั้งหมดสามสิบงานนะครับผมเริ่มวิ่งตั้งแต่นี่เลยครับ สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับออเดอร์แรกได้วินนะครับสามสิบบาทออเดอร์ที่สองก็ได้ชาพัทลุงนะครับห้าสิบสองบาทนะครับออเดอร์ที่สามก็ได้ก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่แล้วก็ออเดอร์สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับร้านกุ๊กเลิศนะครับสองทุ่มห้าสิบหกนาทีนะครับ รวมเป็นเงินทั้งหมดนะครับก็ได้หกร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับ แล้วผมก็ได้ทิปนะครับวันนี้ได้เยอะมากครับวันนี้ได้ทิป วันนี้ได้ทิปประมาณสอง ไม่ถึงสองร้อยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ แล้วก็เราก็ได้โบนัสนะครับนี่โบนัสเราไปดูนะครับนี่โบนัสที่เป็นเพชรนะครับที่เราทำภารกิจนะครับ Incentive นะครับนี่เราไปดูรายละเอียดนะครับ นี่ถ้าเราทำได้หกสิบเพชรเราจะได้เงินสามสิบบาทนะครับ ถ้าเราทำได้เก้าสิบห้าเพชรเราจะได้เงินเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมทำได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเพชรนะครับผมทำได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเพชรดูว่าได้เงินเท่าไหร่นะครับ มันอยู่ที่เรทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับเราก็จะได้เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีโบนัสอีกหนึ่งก้อนนะครับนี่พิเศษรับค่ารอบเพิ่มสูงสุดรอบละห้าบาทนะครับแค่ออกมาขับช่วงเที่ยงและช่วงเย็นนะครับ เราได้ไปสิบหกงานนะครับสิบหกงานงานละห้าบาทนะครับ เราก็จะได้เป็นแปดสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมมาบวกให้ดูนะครับ หกร้อยหกสิบเจ็ด บวก ทิปร้อยยี่ร้อยแปดสิบ บวกค่าภารกิจ Incentive นะครับ หนึ่งร้อย แปดสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวขอดูอีกทีนะครับ ค่า Incentive นะครับนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชรหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็มีอีกภารกิจหนึ่งนะครับ บวก นี่ภารกิจอีกภารกิจนะครับนี่แค่ออกมาขับนะครับรอบละห้าบาทเราก็ได้แปดสิบบาทนะครับ สิบหกงานนะครับคูณห้าก็ได้แปดสิบนะครับ แล้วก็บวกอีกแปดสิบนะครับ บวกแปดสิบ เท่ากับ วันนี้เราขับตั้งแต่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีตอนนี้เลยนะครับเวลาปัจจุบันเลยนะครับผมได้เงินทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ วันนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีปีใหม่สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับร่ำรวยเงินทอง มีความสุขมากๆครับ